สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักสิบล่างงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเราให้เลขเด่นไว้อยู่ที่สองตัวก็คือแปดกับหกนะคะตัวรองก็คือสอง เก้าและห้า ผลปรากฏว่าเลขออก เก้าสองนะคะหลักสิบก็คือเลขเก้านะคะหลักสิบก็เลขก็คือเลขเก้า สูตรที่มันเข้าก็คือสูตรที่หนึ่งเราให้ไว้ ให้ไว้ที่สี่สูตรนะคะสูตรที่หนึ่งเข้าส่วนสูตรที่สองนี้หลุดนะคะหลุดมันไปเข้าที่หลักหน่วยแทนนะคะมันไปเข้าที่หลักหน่วยแทนซึ่งสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยนะคะมีโอกาสมาครบสิบหน่วย แต่งวดนี้มันหลุดที่หลักสิบนะคะมันไปเข้าที่หลักหน่วยแทนสำหรับสูตรที่สาม เข้านะคะเข้าทั้งสิบหน่วยแล้วสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้ติดต่อกันนะคะต่อเนื่องกันถึงสิบงวดนะคะสิบงวดแล้วที่ยังไม่เคยหลุดเลยที่มาครบสิบหน่วยนะคะแต่รวมๆแล้วก็สิบสาม สิบสี่งวดแล้วเรามาดูว่าสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่มีโอกาสมาครบสิบหน่วยแต่ปรากฏว่าหลักหน่วยมันหลุดนะคะมันยังเข้าหลักสิบอยู่เหมือนเดิมนะคะเข้าสามสูตรเรามาดูว่าทั้งสามสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกหรือไม่ค่ะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งเราจะใช้ เราจะใช้หลักพันบวกด้วยหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของเลขล่างนะคะก็คือหลักพันก็คือ ศูนย์ หลักร้อยคือหนึ่ง หลักสิบล่างก็คือเก้าแบบนี้นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งบวกเก้าได้เท่ากับสิบเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นสอง ตัวที่สี่บวกสองเป็นสี่ ตัวที่ห้าบวกสองเป็นหกตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด มีหกตัวนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด สูตรนี้จะมาในหลักสิบล่างได้อีกไหมนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้วยี่สิบห้างวดนะคะเดินดีมากเลยยี่สิบห้างวดและก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็งวดที่แล้วเก้าสองก็เข้างวดก่อนหน้านั้นสามหกก็เข้า ก่อนหน้านั้น แปดสามก็เข้าอย่างนี้นะคะมีโอกาสมาครบสิบหน่วยนะคะสำหรับหกตัวนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดตัวไหนจะมาในหลักสิบนะคะตัวไหนจะมาในหลักสิบล่างเราไปลุ้นกันนะคะไปลุ้นกันในงวดของวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะสำหรับสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองก็เป็นสูตรที่ง่ายๆ เราจะใช้หลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะดูเส้นสีแดงตรงนี้นะคะหลักร้อยก็คือเจ็ด หลักสิบก็คือสาม หลักหน่วยก็คือหนึ่งแบบนี้นะคะ เจ็ดบวกสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเอ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหนึ่งเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสอง เลขเด่นตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นสามเลขเด่นตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสี่ เลขเด่นตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นห้า เลขเด่นตัวที่หกบวกสามเป็นแปด เลขเด่นตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเก้า มีอยู่เจ็ดตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ตัวไหนจะมาในหลักสิบล่างนะคะตัวไหนจะมาในหลักสิบล่างและสูตรนี้จะมาครบสิบหน่วยร้อยได้อีกหรือไม่นะคะดูสถิติของมันนะคะเดินดีมาก เก้าสองงวดที่แล้วนะคะสามหกงวดก่อนหน้านั้นอีกนะคะแปดสอง ห้าเจ็ด เก้าห้า สามแปด แปดสาม เก้าศูนย์ เจ็ดเก้าเดินดีมากนะคะเดินดีมากสำหรับสูตรนี้เจ็ดตัวถ้ามีโอกาสมาครบ ทั้งสิบหน่วยก็ถือว่าโอเคนะคะเราดูหลักสิบแล้วเราเราค่อยเอา ไปจับคู่กับหลักหน่วยอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันจะอยู่ในเจ็ดตัวนี้หรือไม่นะคะ โอกาสและความน่าจะเป็นมันมีโอกาสมาสูงนะคะมาได้สูงสำหรับสูตรนี้ถ้ามันยังเดินต่อได้อีกนะคะ สำหรับสูตรที่ สามนะคะสูตรที่สาม เราจะดูเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะข้างล่างเราจะใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะก็คือ สามบวกหนึ่งนะคะสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกสี่เป็นแปด ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ส่วนตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้หนึ่งตัวที่หกบวกหนึ่งได้สอง ตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งได้สาม มีอยู่เจ็ดตัวนะคะสำหรับสูตรนี้ก็คือ สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะตัวไหนจะมาในหลักสิบล่างงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เราไปลุ้นกันและสูตรนี้ก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้สูงเช่นกันนะคะงวดที่แล้วก็หลุดหลักหน่วยไปแต่ก็มาที่หลักสิบนะคะก่อนหน้านั้นมันเดินดีนะคะสาม หก แปด สาม แปด สองนะคะอันนี้มาในหลักหน่วยคือสูตรนี้ เจ็ดตัวนี้มีโอกาสมาในหลักสิบหลักหน่วยได้ตลอดนะคะเดินดีมากสิบเจ็ดงวดแล้ว แล้วเรามาดูทั้งสามสูตรนะคะทั้งสามสูตรว่ามีตัวไหนที่ชนกันบ้าง ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าตัวไหนที่ชนกันครบทั้งสามสูตรบ้าง นี่นะคะตัวที่ชนกันครบสามสูตรตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็คือเลขหนึ่ง ค่ะ หนึ่งจะมาไหมใน หลักสิบล่างถ้าหนึ่งไม่มา ถ้าสมมติว่าหนึ่งไม่มา มันยังมีตัวที่ชนกันครบสามสูตรอีกไหม ตัวที่สองนะคะตัวที่สองที่ชนกันครบสามสูตรก็คือ เลขสองนะคะเลขสองก็คือสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามมีนะคะ นี่นะคะเลขสอง แล้วตัวที่สามมีไหมถ้าหนึ่งกับสองไม่มามีตัวที่สามมา อีกไหมตัวที่สามก็คือเลขสี่นะคะเลขสี่ มีนะคะหรือบางทีนะคะ ในสามตัวนี้แหละ อาจจะมาครบสิบหน่วยก็ได้นะคะเพราะว่าสูตรเรามีโอกาสมาครบสิบหน่วย สูตรเรามีโอกาสมาครบสิบหน่วยนะคะถ้ามาครบสิบหน่วยได้ทั้งสามสูตรโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็คือในสามตัวนี้นะคะวินในสามตัวนี้ อย่างเช่นสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่แบบนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งแบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่ามันมาครบ ได้นะคะถ้ามันไม่เบิ้ลก็มีสอง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สองนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันหลุดสูตรหนึ่ง ถ้าสมมติว่ามันหลุดสูตรหนึ่งนะคะมันก็จะเหลือตัวที่ชนสองสูตรนะคะเราก็จะกันไว้ อาจจะหลายตัวนะคะแต่ให้ท่านผู้ชมเลือกตัวที่ชอบก็แล้วกันนะคะตัวที่เด่นก็คือหนึ่ง สองและสี่ตัวที่ชนกันสองสูตรก็คือมีเลขศูนย์ มี เลขสาม เลขห้ามีตัวเดียว เลขหกมีตัวเดียว เลขเจ็ดมีตัวเดียว เลขแปดมี สองตัว เลขเก้ามีสองตัวนะคะก็จะเป็นอยู่เจ็ดตัวมีอยู่เจ็ดตัวก็คือ ศูนย์ สาม แปด เก้า นี่คือตัวที่กันไว้นะคะนี่คือตัวที่กันไว้คือศูนย์ สาม แปด เก้าแต่ตัวที่เด่นเด่นเด่นที่สุดนี้ก็คือหนึ่ง สอง สี่นะคะถ้าเราดูเฉพาะสามสูตรนี้ตัวที่เด่นในหลักสิบล่างก็คือหนึ่ง สองและสี่นะคะแต่ถ้าสมมติว่า เราเอาสูตรอื่นนะคะที่ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะคะที่ไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูสูตรที่มันเคยหลุดแล้วมันกลับเข้ามาใหม่นะคะแต่ถ้ามันเข้างวดนี้เดี๋ยวดิฉันจะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเน้นที่เลขสองนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบเลขสอง ชอบตัวอื่นก็ได้นะคะเลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบนะคะแต่ว่า เลขสองนี่คือมันเป็นตัวที่ มีในสูตรอื่นด้วยนะคะในในสูตรที่มันเคย หลุดนะคะมันเคยหลุดแต่มันคราวนี้มันเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะมันเข้ามาแล้วก็เลย เน้นไว้ที่เลขสองกับเลขสี่นะคะถ้าชอบก็ลองดูนะคะ ลองดูว่าจะชอบไหมถ้าไม่ชอบสองกับสี่อาจจะมีตัวหนึ่งเลขหนึ่งที่รองไว้นะคะหรือว่าตัวรองกลุ่มนี้ก็ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันไม่การันตีนะคะว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวที่พูดมานี่ก็ พูดจากสูตรเท่านั้นไม่ได้พูดนอกเหนือจากสูตรเลยนะคะอย่างสูตรที่หนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้สูงมากนะคะเข้ามาแล้วยี่สิบห้างวดในหลักสิบนะคะ อันนี้นะคะหนึ่งเจ็ดก็เข้านะคะอันนี้มาในหลักสิบนี่เจ็ดศูนย์มาเข้าครบนะคะ อันนี้หลักสิบนี่ ก็นี่คือเน้นที่หลักสิบสำหรับสูตรนี้แต่บางครั้งก็อาจจะมาครบสิบหน่วยได้นะคะสูตรนี้เดินดีนะคะ แล้วสูตรนี้มีโอกาสมาครบ สิบ หน่วยนะคะ สองเก้า เจ็ดศูนย์ หกเก้า แบบนี้นะคะ ก็เดินดีก็จะมี แค่งวดนี้ที่ไม่เข้านะคะ มีงวดนี้ที่ไม่เข้าครบสองนะคะ มาเฉพาะหลักสิบ หลังจากนั้นมันก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา มันก็ครบสิบหน่วยมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ครบสิบหน่วยมาอย่างต่อเนื่องยังไม่เคยหลุดเลยสำหรับสูตรที่สองนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า จะมาครบสิบหน่วยได้อีกหรือไม่ ไปลุ้นนะคะ ไปลุ้นกัน แต่สูตรที่สามนะคะ ก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้สูงเช่นกัน หนึ่ง เจ็ด มานะคะ อันนี้เจ็ดศูนย์มา อันนี้หกเก้ามานะคะ แล้วก็ สองสามมา เจ็ดเก้ามา เก้าศูนย์มา แปดสามมา สามแปดมา อย่างนี้นะคะ ก็เดินดีเรา มันก็จะมีช่วงที่มันหลุด แต่ว่ามันหลุดก็อาจจะมีแค่หลักสิบหลักหน่วย แต่ถ้าหลุดแล้วมันยังกลับเข้ามาใหม่ได้อีกก็ เรายังใช้มันอยู่นะคะ เรายังใช้มันอยู่ หลุดไปงวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หลังจากนั้น สี่ งวดมันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์มันจะเดินต่อได้อีกไหม สี่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ซึ่งทั้ง สาม สูตรนี้ตัวที่มันชนกันครบ สาม สูตรก็คือ หนึ่ง สอง สี่ ถ้าท่านผู้ชมชอบ สอง สี่ ก็จัดได้นะคะ สอง สี่ จัดได้ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปในสูตรต่อไปที่จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปใหม่ๆ คิดสูตรใหม่ๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ